ณ หอประชุมเทศบาลเมืองวารินชำราบ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี โปรดให้นายบัญชาเตชะสกุล รองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายกิจกรรมพิเศษ เชิญสิ่งของพระราชทาน หนึ่งพัน ชุด ไปมอบให้แก่ราษฎรผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ อำเภอวารินชำราบ อำเภอพิบูลมังสาหาร โดยมีนายชลธียังตรง ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นผู้แทนรับมอบ เพื่อนำไปแจกจ่ายให้แก่ประชาชนผู้ประสบอุทกภัยต่อไป จากนั้นนายบัญชาเตชะสกุล รองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ ฝ่ายกิจกรรมพิเศษ เข้าเยี่ยมให้กำลังใจราษฎรกลุ่มเปราะบางจำนวน สามสิบห้า คน ที่พักอาศัยอยู่ในโรงยิมเทศบาลเมืองวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีมีพื้นที่การปกครองแบ่งออกเป็น ยี่สิบห้า อำเภอ มีพื้นที่ประสบอุทกภัยจำนวน ยี่สิบเอ็ด อำเภอ สถานการณ์เริ่มคลี่คลายแล้ว สิบสี่ อำเภอ แยกเป็นด้านดำรงชีพได้รับผลกระทบ สิบสาม อำเภอ สี่สิบสอง ตำบล สองร้อยแปดสิบเอ็ด หมู่บ้าน ปัจจุบันอพยพ หก อำเภอ จำนวน ยี่สิบห้า ตำบล หนึ่งร้อยสามสิบแปด หมู่บ้าน แยกเป็นศูนย์พักพิงชั่วคราว หนึ่งร้อยสอง จุด บ้านพักญาติ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ ครัวเรือน อพยพขึ้นที่สูง สี่ร้อยหกสิบหก ครัวเรือน หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ตำบล หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสอง หมู่บ้าน ประชาชนได้รับผลกระทบ ห้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยหกสิบ ครัวเรือน การได้รับสิ่งของพระราชทานยังคงความปลาบปลื้มในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ด้านการให้ความช่วยเหลือ จังหวัด อำเภอ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มูลนิธิภาคเอกชน ได้เข้าดำเนินการบรรเทาความเดือดร้อน และบริหารจัดการสิ่งของด้านการดำรงชีพให้กับผู้ประสบภัย และเมื่อระดับน้ำลดลงเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว จะได้สำรวจความเสียหาย และให้ความช่วยเหลือตามระเบียบของทางราชการต่อไป
นะคะ ด้านหน้าบันทึกภาพร่วมกันนะคะ บันทึกภาพร่วมกันด้านนี้นะคะเรียนเชิญ ให้กำลังใจนะคะเป็นขวัญกำลังใจให้กับพี่น้องนะคะที่ประสบอุทกภัยนะคะได้ทักทายพี่น้องของเราก่อนนะคะ